สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นวันถือกำเนิดของ สปสช จากการมีส่วนร่วมของประชาชน นักวิชาการและการเมือง เพื่อให้เป็นหน่วยงานสำคัญในการดูแลสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพให้กับประชาชน ตามหลักการเฉลี่ยทุกข์ เฉลี่ยสุข สร้างศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จากยากไร้อนาถาให้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนพึงได้รับอย่างเท่าเทียมกัน ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของ สปสช เป็นจุดเริ่มต้นนำพาให้เราบุคลากรหลากหลายสาขาอาชีพมาพบกัน หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในบ้าน สปสช อุดมการณ์ของนายแพทย์สงวนนิตยารัมพงศ์ ผู้บุกเบิกระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า และเลขาธิการคนแรกของ สปสช ได้หล่อหลอมรวมใจคน สปสช ให้มีหลักการยึดมั่นในปรัชญาของระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า และพร้อมทุ่มเทสรรพกำลัง มุ่งมั่นทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนเสมอมา พวกเราชาว สปสช รู้ดีว่า เส้นทางหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ไม่ได้ราบรื่นโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ความเข้มแข็งในอุดมการณ์ของระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า และความเป็นเอกภาพขององค์กร เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ สปสช บรรลุผลสำเร็จได้ดังตั้งใจ ชมรมรัก สปสช จึงได้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากกลุ่มบุคลากรรุ่นบุกเบิกที่มีแนวคิดร่วมกัน ที่จะช่วยให้ สปสช เป็นบ้านที่น่าอยู่ มีความรัก ความผูกพัน สามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดำเนินกิจกรรมเพื่อสาธารณะ และมีส่วนร่วมที่จะพัฒนาองค์กรที่ยั่งยืน ตามหลักธรรมาภิบาล ชมรมรัก สปสช มีคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งของบุคลากร ตามระเบียบชมรม มีกำหนดวาระคราวละสองปี และเปิดกว้างให้บุคลากร สปสช ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการสมัครรับเลือกตั้ง และมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชมรมได้อย่างเท่าเทียมกัน ชมรมรักสปสช ประกอบด้วยชมรมในเครือข่าย ที่วัตถุประสงค์สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในสปสช ได้แก่ ชมรมฟุตบอล บาสเกตบอล แบดมินตัน เปตอง ปิงปอง เทนนิส ว่ายน้ำ ดนตรีไทย ดนตรีสากล ศิลปะเย็บปักถักร้อย ท่องเที่ยวและถ่ายภาพ ชมรมอาสาพัฒนา ที่นอกจากจะช่วยสานความสัมพันธ์ สร้างบรรยากาศที่ดีให้กับองค์กรสปสช แล้ว ยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรกับหน่วยงานภายนอกอีกทางหนึ่ง เมื่อยามสปสช ต้องพบกับปัญหา อุปสรรค ภัยคุกคาม การกล่าวหา มุ่งทำลายล้างระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า การแสดงจุดยืน ยึดมั่นในอุดมการณ์ ความเป็นเอกภาพของคนสปสช จะเป็นเครื่องยืนยันที่ทำให้คนสปสช สามารถดำรงอยู่ในองค์กรนี้อย่างมีศักดิ์ศรี เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของชมรมรักสปสช มาร่วมสร้างสปสช ให้เป็นบ้านที่น่าอยู่ เป็นองค์กรที่เข้มแข็งกันเถอะครับ